เดตผลงานนะคะตอนนี้มีอะไรบ้าง
ครับผมตอนนี้ก็ล่าสุดนะครับก็คือมีซิงเกิลที่ 2 ที่ปล่อยไปนะครับระบายเฉยๆนะครับมี MV แล้ว แล้วก็ส่วนเพลงเก็บที่ได้เป็นเพลงประกอบละครนะครับก็กำลังจะมี MV ออกมาให้ได้ชมเร็วๆนี้ครับผมแล้วก็ส่วนซิงเกิลต่อไปนะครับซิงเกิลที่ 3 ออกมาให้ได้ชมภายในเดือนหน้านี้แน่นอนซิงเกิลนี้เป็นของวนร้องแล้วครับ น่าติดตาม
ครับผมก็ฝาก Facebook แฟนเพจพวกเรานะครับผมให้เข้าไปกดไลค์กันนะครับผม แล้วก็ไปติดตามตารางงานทุกอย่างที่นั่นนะครับ มีคำถามอะไรอยากพูดคุยอะไรก็พูดคุยกับพวกเราได้นะครับ เราเข้าไปเช็คบ่อยๆนะครับผม
ค่ะ ก็ที่ www.facebook.com/room39fanpage ค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมีอัลบั้มเต็มไหมคะ
มีค่ะ ก็ประมาณกลางปีนะคะ
ประมาณกลางปี 57 ครับผมไม่เกิน
นานดูนานดูนานดูนาน
ประมาณกลางปีนี้ครับผมก็
กลางปีนี้ค่ะ
คิดว่าคงพร้อมให้ได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ประมาณตุลาคมก็คงจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับของพวกเรา
แล้วเตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ที่คุยกันบ้างหรือยังคะ
ยังเลยครับ <laughs> ตอนนี้สำหรับอัลบั้มครับพยายามทำอัลบั้มให้เสร็จ ให้พร้อมที่จะมีเพลงที่จะไปเล่นในคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
แต่ก็มีแผนคร่าวๆเหมือนกันนะว่าจะจัดที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ครับก็ยังแต่ยังไม่ได้คิดว่าจะ ทำอะไรพิเศษพิเศษในนั้นบ้างค่
ใช
รับ
มีความศิลปินแขกรับเชิญอะไร
มีแน่นอนค่ะมีแน่นอน
แน่นอนครับผมก็มีแขกรับเชิญที่พวกเราชอบชื่นชอบนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ ในคอนเสิร์ตใหญ่ก็คงเห็นพวกเราใน รูปแบบหลายๆแบบด้วยที่แตกต่างจากเดิมไปบ้าง
ใช่ค่ะ
จะมีเต้นใช่ไหมคะอย่างนี้
อ่าอาจจะเป็นเดินแบบให้พี่แว่นเดินแบบช่วยน้ำค่ะ
อาจจะเป็นผมนะเต้นเกาหลีคนเดียวอะไรเงี้ย
<laughs>
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย